โอ้โห เพิ่งเห็นเค้ก ขอบคุณค่ะ ความสวยมีมาก ถ้ายากก็มีเยอะ ขอบคุณค่ะ พี่ปอน พี่ปอน ถ้ายาก ถ้าอยากรู้ค่อยว่ากันนะคะ ฮ่า